สวัสดีครับ หลังจากที่หายไปนานนะวันนี้เราจะมาสอนอะไรนะ วันนี้จะมาสอนเรื่องฟอนต์กันนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักฟอนต์นะก็ หลายคนอาจจะรู้จักบ้างแล้วนะ ฟอนต์เป็นเรื่องที่หลายๆคนที่ใช้คอมพิวเตอร์อยู่รู้จักนะครับ หรือว่า อาจจะรู้จักกันทั่วถึงแล้วล่ะนะ แต่ว่าคนที่เหมือน ยังไม่เคยได้เรียนนะครับ บางคนนะครูได้บอกว่าตรงเนี้ยคือรูปแบบตัวอักษรไม่ได้บอกว่าเป็นฟอนต์นะครับ นะครับ คือฟอนต์ต่างๆนะครับนี่นะครับเขาว่าฟอนต์ไงนะครับ fonts นะครับ ต่างๆนี่คือฟอนต์นะครับ โอเคครับ หลายๆคนนะครับอาจจะเบื่อนะฟอนต์ใน Microsoft Word นะครับใน Windows เนี่ย มันอาจจะไม่เพียงพอและไม่เป็นที่ต้องการของสำหรับคนหลายๆคนใน ที่ใช้ Windows อยู่นะครับ เพราะว่าพวกนี้ผมก็คิดว่ามันไม่ค่อยมีอะไรนะเยอะแต่ว่ามัน คือ มันเยอะอยู่นะครับ ก็จริงนะแต่ว่าบางคนอาจจะเบื่อฟอนต์พวกนี้นะครับ อยากไปหาฟอนต์อื่นๆบ้างครับ ผมแนะนำไปขอแนะนำเว็บนี้ครับ เดี๋ยวขอจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง description นะครับ นี่นะครับ 1001freefont.com นะ มีให้ฟอนต์ให้เลือกมากมายเลยทีเดียวนะ โอเคครับ ผมก็เลือกนะครับว่าผม ชอบอะไรนะ ผมก็คลิกคำว่าดาวน์โหลดเลยนะครับ แค่ก็จะปรากฏหน้าต่างดาวน์โหลดไฟล์ info ขึ้นมา หรือแปลเป็นภาษาไทยคือข้อมูลการดาวน์โหลดไฟล์นะ โอเคครับ จำไว้ครับ อันนี้ นี่เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนนะ เดี๋ยวเปลี่ยนไปที่ desktop เลยกันนะ โอเค เซฟเลยนะ แล้ว start download นะครับ open นะครับ ครับหน้านี้ลงไปก่อนนะ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้น ให้ ลากเจ้าตัวเนี้ย ออกมานะครับ แล้วก็ คลิกขวาที่มัน แล้วคลิกที่ install นะครับ ก็ เสร็จแล้วก็จะหายหน้าต่างหายไปเลยนะครับ ครับตอนนี้คุณจะเก็บไว้ที่โฟลเดอร์อะไรก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ลองไปเช็คใน Microsoft Word ดูนะครับ ชึบปึ๊บ ออกมาครับลองดูว่าชื่อฟอนต์ชื่ออะไรนะ ชื่อฟอนต์ โฟลเดอร์ผม ชื่อฟอนต์ว่า ชื่อ Limen นี่นะ โอเคนะก็มาดูนะครับตัว R นะครับตัว R ขึ้นต้นนะครับ ก็ลองหาว่าตัว R คืออะไร R A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z นะ F G H I K L M L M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  N N O เดี๋ยวหาก่อน อ่ะนี่ครับ ลองพิมพ์ไปเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมจะของเป็นสยายเป็นตัวใหญ่ๆนะครับพิมพ์ว่า Happy Birthday นะครับ H A Happy นะโอเคนะพิมพ์นะใครอยากให้มันเป็นตัวเล็กนะ A P P Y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  Happy New I P โอเคนะก็ได้แล้วครับ Happy New Year นะ ตอนนั้นถ้าใครสมมติอยากได้อันไหนครับลองนะครับ ครับถ้าว่ามันมีหลายหน้าครับ นี่มันต้องหลายหน้าครับ12หน้ายังไม่พอยังมีต่ออีกนะครับ ก็ลองคลิกเลือกดูวิธีเลือกก็โอเคครับ สมมติว่าคลิกเลือกแบบนี้นะครับ ดับเบิลคลิก ไม่ใช่ละ กดอันนี้ มันก็จะมาที่หน้าต่อไป นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าไอ1001 free font เนี่ยมันจะมีภาษาไทยหรือเปล่าครับเท่าที่ผมไปสำรวจหาดูครับมันก็ไม่น่าจะไม่มีภาษาไทยแล้วนะ เพราะว่ามันมีแต่ภาษาอังกฤษเห็นไหมลองพิมพ์ภาษาไทยไปใน Microsoft Word ดู มันจะได้ไหม สอ แล้วมันก็กลายเป็นคอเดียนิวไปนะ อันนี้จึ๊บโอเคมันก็กลายเป็นรีเมนเชนอะไรของเขานะ โอเคนะก็จบเรื่องนี้แล้วนะ คลิปต่อไปไม่รู้ว่าจะมา cast เกม 400 ออนไลน์หรือไม่ก็ The Sims 4 หรือเปล่านะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะลองไปโหลดมา ดูนะ ว่ามันจะโหลดได้ไหมนะครับโอเคนะสำหรับว่า อยากให้ออกคลิปอะไรนะ ใส่ ID Line ไว้ด้านล่างแล้วก็ Facebook ด้วยนะครับอีเมลหลายๆคนคงไม่ต้องการนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ